สวัสดีครับวันนี้ก็หอยแมงภู่อบสมุนไพรมาใหม่ๆแล้วครับผมอ่าสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนครับผมโอ้โหมาสุดๆปินๆพี่เพิ่งเข้าวันนี้เลยครับผมหอยแมงภู่นี่ครับผมทำได้หลายเมนูครับพี่หอยแมงภู่อบสมุนไพรครับอ่าแล้วก็ทำเป็นออสุนนิ่มก็ได้ครับผมทำเป็นต้มยำก็ได้นะครับอ่าทำได้หลายอย่างครับพี่อ่ามาครับผมอ่าสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคนครับผมอ่าวันนี้ก็มาเจอผมอีกแล้วนะครับอ่าอ่าครับผมมีของใหม่ๆสดๆเป็นๆมาแนะนำให้พี่น้องเขาเข้าดูเข้า อ่า ชมนะครับอ่าก่อนเข้ามาถึงผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมเลยครับผมอ่าวันนี้โอ้โหตัวใหญ่ดีเลยครับพี่เออไม่ใหญ่มากอ่ะพอดีเลยครับผม อ่าเดี๋ยวใหญ่มากก็ทุนสูงมากครับอ่าอันนี้พอดีเลยครับผมโอ้สั่งมาจากทะเลพี่มาจากฉะเชิงเทรานะครับ อ่าสวัสดีครับทุกท่านครับผมสวัสดีทุกคนนะครับอ่าสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับอ่า ขอให้อ่าพี่น้องเขาทุกท่านนะครับอ่าอยู่ดีสบายร่างกายเราแข็งแรงสุขภาพดูแลด้วยนะครับ อ่า ครับผมโอ้โหหน้าตาครับพี่สวยงามเลย นี่ครับผม โอ้โหหน้าตาที่ ครับพี่อ่ะ ครับผมครับผมวันนี้ก็ มีของอันนี้มีคลิปใหม่อันนี้นะครับ อ่าหอยแมงภู่สมุนไพรนี่ครับพี่ร้านเราขายดีมากครับผมสั่งมาประมาณยี่สิบโลครับพี่ ขายประมาณสองอาทิตย์ก็หมดหมดแล้วครับผมนี่ครับ อ่าหน้าตาครับผมอ่ามันก็ทำได้หลายอย่างครับพี่อ่ะ ครับผมอ่าคิดถึงกันมากนะครับอ่าขอบคุณมากๆจริงๆเลยครับผมที่ติดตามผมเลยที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นิดหน่อยนะครับอ่าขอกำลังใจนิดนึงครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ อ่าแค่นี้ก่อนครับผม อืมน่ารักทุกคนนะครับที่ติดตามผมยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามนิดนึงนะครับขอกำลังใจหน่อยครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม